เราจะมาดูดวง ของคนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะว่า สัปดาห์นี้ชาววันเสาร์จะเป็นยังไงกันบ้างนะ เจ้าชะตา ฮึบ อันเนี้ย มีอะไรใหม่ๆเข้ามา โอ้ สิ่งอะไรที่ใหม่ๆหรือความหวังใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ที่ ที่หวังไว้มันยังนิ่งๆอยู่ใช่ไหมข่าวสารใหม่ๆเรื่องงานใหม่ๆเรื่องเงินใหม่ๆคนรักอะไรอะไรที่มันมาเข้ามาใหม่ๆนี่มันยังนิ่งอยู่ใช่ไหมนะคะวันเสาร์มาแล้วครับหนึ่งเสาร์ค่ะโอเค วันเสาร์มีเกณฑ์กำลังเดินทางเหมือนมีเกณฑ์เดินทางจะไปที่ไหนก็ได้ที่มี เอ่อใกล้น้ำใกล้น้ำถ้าจะไปไหว้พระก็วัดกลางน้ำวัดใกล้น้ำอะไรก็ได้ที่มันมีน้ำมีเกณฑ์จะไปเที่ยวทะเลอะไรก็ได้ที่มันมีน้ำนะคะไปทำบุญก็ได้ไปเที่ยวก็ได้นะบางคนก็กำลังจะคิดจะไปมูหรือจะไปกราบไหว้ เกี่ยวกับพญานาคนะช่วงนี้ชาววันเสาร์รู้สึกอึดอัดเนื้อตัวมีเรื่องให้อึดอัดเนาะ คนรอบข้างข้างกายก็รู้สึกใจร้อนนะคะ อาทิตย์นี้นะ โอ้รอการเงินใหม่ๆแหล่งการเงินมันยังนิ่งอยู่การเงินที่รอเนาะ มีการส่องการรอ งานใหม่ ใบสรุปอือหือชาววันเสาร์ อาทิตย์เดียวเองไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอจูนมาดูให้ใหม่ มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเลย ในเรื่องของการงานชาววันเสาร์มีความชั่งใจมีความ ลังเลว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันจะอะไรยังไงเนี่ยสรุปแล้วมันจะไปยังไง นะคะจะ ไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะอะไรยังไงดีชาววันเสาร์จะมีอาการแบบนี้นะคะ เนาะมันจะนิ่งๆไปหมดเลยบางทีก็มีเอ๊ะมีอะนะชาววันเสาร์นะ เอ๊ะทำไมมันอย่างนั้นเอ้าทำไมอย่างนี้ นะ ในเรื่องของคนที่รองาน มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ไหมเหมือนมีเกณฑ์จะได้งานนะแต่ว่า มันนิ่งนะหมอจูนมันนิ่งมากเลยแล้วมันจะได้เหรอมีเกณฑ์มาได้นะ มีเกณฑ์ได้เหมือนจะได้นะคะ นะ การเงินของชาววันเสาร์ มันก็นิ่งเหมือนกัน แหล่งการเงินใหม่ๆหรือข่าวการเงินใหม่ๆที่บอกว่าจะได้หรือจะมามาแน่มาแน่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆเงียบไปซะงั้นทำให้ชาววันเสาร์ค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดนะ อึดอัดนะอะไรอย่างเงี้ย มีเอะมีอะนะ ส่องนะสรุปแล้วจะยังไง จะยึกยึกยักยักจะยังไงจะได้หรือไม่ได้จะมีเกณฑ์แบบนี้บางท่านก็เลยคิดจะไปมูซะเลยเงียบนักใช่ไหมเดี๋ยวจะไปมูอะไรประมาณนี้นะคะชาววันเสาร์จะมีอาการมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น นะในเรื่องของการเงินเนี่ย อืมระวังมีค่าใช้จ่ายด่วนๆเข้ามาค่าใช้จ่ายที่เราไม่คิดว่าจะได้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่เราไม่เคยได้แพลนไว้เลยว่า จะได้จ่ายอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของ เอ่อ การเจ็บป่วยของคนอื่นหรือตัวเองนะคะหรือ อาจจะได้รับข่าวว่าคนที่เรา ใกล้ชิดกับเราหรืออะไรเนี่ยจากไป ได้รับข่าวด่วนๆหรือมีค่าใช้จ่ายด่วนๆกับคนที่ใกล้ตัวหรือคนที่ เราสนิทเนี่ยจากไปกระทันหันอะไรแบบนี้นะคะอาจจะมี ข่าวแบบนี้ได้นะคนวันเสาร์นะ อืมก็เลยจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไปแบบนั้นเนาะชาววันเสาร์อาทิตย์นี้นี่มีเกณฑ์แบบเศร้านะ เงยหน้าขึ้นด้วยนะที่รักนะอย่าก้มหน้า นะคะ ยืดอกไว้นะคะสู้กับปัญหาปัญหามีไว้แก้อาทิตย์เดียวเองเดี๋ยวหมอจูนจะดูให้ใหม่อาทิตย์หน้านะคะอย่างที่หมอจูนบอกนะว่าอาจจะได้รับข่าวคนเจ็บคนจากนะคะ อาทิตย์นี้นะ ความรักความรักช่วงนี้อาจจะในคู่คนที่มีคู่อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันและทำให้อึดอัด แล้วมีความไม่สบายใจ นะคะแต่ก็มีการส่องกันอยู่ดีก็มีความเป็นห่วงกันอยู่นั่นแหละแต่ว่า มันรู้สึกอึดอัดเพราะว่าทะเลาะกันค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะคะ คนโสดคนโสดอาทิตย์นี้อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่มามาหายหายเผลอๆนิ่งไปอีกต่างหากนะอีกกรณีหนึ่ง เออนิ่งๆเงียบๆไปอยู่ๆโผล่ขึ้นมาอยากเจอมาเจอกันหน่อยไหมมาดูตัวกันหน่อยไหมอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน นะคะจะมีเกณฑ์แบบนี้นะชาววันเสาร์นะ แล้วถามว่าคบได้ไหมล่ะหมอจูน หน้าไพ่เขาขึ้นมาว่าคนใหม่คนนี้ที่เข้ามาก็ต่างคนต่างส่องกัน เขาก็โสดอยู่นะเขาก็ไม่ได้มีใครนะก็แต่ว่า เขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะนะ หมอจูนไพ่ ที่หมอจูนให้สามสองเก้าเข้าด้วยแต่ลืมซื้อเสียดายมากเลยค่ะ อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวหมอจูนมามาบอกใหม่เนาะที่รักเนาะนะคะ เออเสียดายเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะงวดหน้าเอาเต็มๆเหมือนเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือตรงตัวเป๊ะนะ <laughs> นะคะ อืม นะคะคนรักก็จะอาจเป็นอย่างนี้จะมีความอึดอัดอยู่นะคะอย่างที่หมอจูนบอกเนาะ สุขภาพสุขภาพใครที่มีในเรื่องของความดันให้ระวังนะคะตรวจเช็คความดันเพราะเหมือนมีเกณฑ์ว่าจะมีในเรื่องของความดันขึ้นมาปวดตาปวดหัวมันเนื้อตัวจะรู้สึกอึดอัดนะชาววันเสาร์นะอาทิตย์นี้นะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเท่าไหร่ในบางท่านอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อไป สามสี่ วันปวดแข้งปวดขาด้วยนะ อืม อืม ใครบ้านใครที่มีศาลพระภูมินะคะ ให้ตรวจสอบดูหน่อยนะว่าหลังคาศาลพระภูมิเนี่ยแตกหักเสียหายนางรำอยู่ดีไหมพื้นทรุดไหมนะคะเพราะว่ามันจะส่งผลในเรื่องของความรักในเรื่องของสุขภาพนะคะดูตรวจสอบดูหน่อยนะว่ามีอะไรแตกหักเสียหายหรือเปล่างั้นก็ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ โชคลาภโชคลาภวันนี้มีบางคนได้ตะมุตะมินะเนี่ยนะแต่ระวังจะเป็นทุกขลาภนิดนึงนะคะถ้าได้แล้วก็ให้แบ่งไปทำบุญนิดนึงนะนะคะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเนาะแบ่งแบ่งไปส่วนส่วนหนึ่งไปทำบุญหน่อยก็แล้วกันไม่งั้นอาจจะเป็นทุกขลาภว่าทำให้เราเจ็บป่วยได้นะ เอ่อโชคลาภค่ะต่อไปยังไม่เด่นนะคะสื่อนำโชคได้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความฝัน เอ่อ เลขหน้าไพ่หมอจูนมี หกหนึ่งสี่สีนำโชคมี อาทิตย์นี้หมอคนคนวันเสาร์อาจจะต้องมีเกณฑ์ได้ใส่สีดำนะ สีดำสีเหลืองแล้วก็สีเงินคือสีนำโชคของชาววันเสาร์นะคะ